สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุชอยู่ที่ร้าน Suki Teenoi ค่ะ สาขาซีคอนบางแคนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาดูนะคะ แล้วก็จะพามาทานนะคะว่าสาขานี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะ ร้าน Suki Teenoi นะคะ สาขาซีคอนเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าห้างนะคะ ติดกับ ถนนด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลย วันนี้เรามาฉลอง birthday วันเกิดของคุณสามีค่ะพอเราเข้าไปรับบัตรคิวแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งรอตรงนี้ ชั้น ใต้ดินนะคะ หน้าห้างซีคอนนะคะ ก็รอประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ ถึงจะถึงคิวนะคะ ก็รอคนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนก็รอยาวเหยียดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพอเรา เรียกคิวแล้วนะคะเราก็สามารถเอานำบัตรคิวนะคะ ยื่นให้กับพนักงานด้านในตรงนี้เลยนะคะ จองคิวค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้บิลมานะคะ ไปนั่งตามโต๊ะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นราคาเด็กนะคะ นี่เลยเราได้โต๊ะแรกตรงนี้เลยนะคะ ได้แล้วได้ที่นั่งแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ เมนูให้แผ่นยาวๆนะคะ แล้วก็บิลนะคะ ราคาต่อหัวนะคะ2คนก็จะตกประมาณ552 บาท รวม refill น้ำแล้วนะคะ ก็จะตกคนละ 276 บาท รวม VAT แล้วนะคะ นี่เลย เราก็จะได้เมนูแผ่นยาวๆแผ่นนี้นะคะ เราสามารถเลือกเมนูนะคะ แผ่นนี้ ได้เลยนะคะ ก็จะได้เร็วกว่านะคะ นี่เลย กระทะชาบูสุกี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เลือกน้ำได้2อย่างนะคะ ก็จะเป็น น้ำดำแล้วก็น้ำใสนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็จะมีแค่2อย่างแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็เลือกเมนูได้เลยนะคะ เมนูก็คือน่าทานก็เหมือนกับสาขาอื่นๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่ร้านเขาเปิดตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงถึง4ทุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเปิดรับ Delivery ด้วยนะคะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ เขียนเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยื่นให้กับพนักงานนี้เลยโชว์ธงนะคะโบกธงนะคะ ตี๋น้อยตี๋น้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ พนักงานก็จะรู้แล้วนะคะว่าเราจะส่งเมนูให้นะคะ นี่เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ไปกดน้ำได้เลยนะคะ น้ำนี่ก็จะเป็นแบบว่า refill นะคะ สามารถ เลือกได้เลยจะดื่มน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำส้ม น้ำพันธุ์นะคะ เป็นน้ำอัญชันเลมอน หรือจะเป็นชามะนาวนะคะ ก็แล้วแต่สไตล์ที่ใครจะชอบนะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ นุชก็เลือกน้ำอัญชันเลมอนนะคะ รสชาติดีเลยนะคะทุกคน เขาก็จะมีแก้วให้ตรงนี้ตักน้ำแข็งเองตามอัธยาศัยเลยนะคะ บริการตัวเองแล้วก็มีหลอดนะคะ เพื่อความปลอดภัยสะอาดด้วยนะคะ จากนั้นแล้วก็มานั่งได้เลย รอไม่นานค่ะ รออาหารไม่นานสักพักนะคะ เขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศตรงนี้ก็คือวิวดีด้วยนะคะ มองไปภายนอกห้าง ภาย ข้างนอกก็จะเห็นแบบว่า ผู้คนเดินไปมานะคะ อันนี้เขาก็จะเสิร์ฟ อุปกรณ์ในการรับประทานนะคะ เราได้น้ำจิ้มมาแล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็คือมีกระเทียมนะคะ มีพริกสดนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเติมมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากนั้นก็รอสักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็อาหารก็จะมาค่ะวันนี้ ก็ร้าน Suki Teenoi ก็สมกับการรอคอยนะคะ เรารอเกือบ2 ชั่วโมงค่ะทุกคน วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดด้วยนะคะ ก็นี่เลยมาแล้วค่ะ ก็มีทั้งหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็สั่งมาอย่างละ คือเกือบครบทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็เวลาเราสั่งนะคะ เราก็จะแบบว่า สั่งแบบว่า เขียนเป็น10เลยนะคะ ถ้าเขียนเป็น10อย่างเงี้ยก็จะได้เป็นถาดใหญ่ๆมาเลยนะคะ ถ้าเขียน5สั่งไปจำนวน5ก็จะได้ถาดประมาณกลางนะคะ ถ้าสั่ง1 1ก็จะมาแบบถาดเล็กๆแบบนั้นนะคะ เราก็โอ้ทานเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมาก อันนี้จะเป็นปูอัดนะคะ นี่ อันนี้ปูอัดชีสค่ะ นะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ มีหอยนะคะ นี่ อันนี้ เป็นสาหร่ายนะคะ ลูกชิ้นปลาฮ่องเต้ค่ะ นะคะ เราก็สามารถใส่ได้เลย เราก็จะไม่ค่อยเน้นผักเท่าไหร่นะคะ <laughs> มาแล้วเราก็กินเนื้อนะคะ กินซีฟู้ดเป็นหลักนึงนะคะ นี่เลย ส่วนกุ้งนะคะ กุ้งอ่ะเขาก็จะแบบว่า เป็นมาทั้งเปลือกนะคะ เพราะเราก็จะต้องแบบว่ามาแกะนะคะ มันก็จะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่อะเนาะ ปลาหมึกนะคะ พอใส่แล้วก็แบบว่า หดตัวนิดนึงนะคะ <laughs> หมูสันนะคะ ก็แผ่นใหญ่นะคะ มีเกี๊ยวด้วยนะคะ มีหมูไม้ไผ่ หมูห่อสลายนะคะ ไข่ไก่นะคะ มีชีสด้วยนะคะ มีชีสด้วยนะคะ รสชาติก็อร่อยมากเลยนะคะ นี่เลยมีผักนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเหมือนสาขาอื่นๆทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะบรรยากาศแบบว่ากินอาหารในห้างนะคะ อันนี้เราก็ มา กินใน วันเกิดด้วยนะคะ ก็ เต็มอิ่มนะคะ ทานได้นะคะ1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ กับราคา 276 บาท ใครสาย กินเยอะๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ส่วนตัวเราสองคนก็ น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ เพราะเราก็กินได้ประมาณแค่นี้นะคะ ไม่ได้ เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ ไม่เยอะนี่ก็คือเต็มเลยอ่ะหลังจากถ้าเราไม่พอนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเมนูนะคะ แผ่นเล็กๆให้เราก็สามารถสั่งแล้วก็เติมได้เลยนะคะ นี่เราก็สั่งไป3รอบขนาดเรากินน้อยนะคะ ก็ถือว่า เต็มอิ่มเลยนะคะ ก็คือเดินออกมาไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคะ ละค่ะหากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มา รีวิวให้ดูนะคะว่า Suki Teenoi สาขาซีคอนบางแคนะคะ เป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นชีสนะคะ น่ากินมากสำหรับคนชอบชีสก็จะรสชาติเค็มๆนะคะ ใส่ น้ำหอยนะคะ ใส่ลงไปในชีสกับเนื้อได้อ่ะละค่ะ อิ่มแล้วก็ถึงเวลา หาคนจ่ายตังค์นะคะ เป่ายิงชูบ จะไปออกที่ใครนะ <laughs> สองคนก็ราคา 552 บาทนะคะ หารแล้วก็ตกคนละ 276 บาทก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ได้คนจ่ายเงินแล้ว <laughs> รักนะคะ <laughs> เจ้าของวันเกิดเลี้ยงเองเอาไปค่ะ ไปจ่ายเงินกันนะคะ นี่เลยพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำบิลนะคะ มาชำระ ได้ที่ตรงนี้เลยหน้าแคชเชียร์ตรงนี้นะคะ ก็ข้างหน้าก็ อย่างนี้เลยนะคะเอาละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ให้ 5 ดาวไปเลยค่ะ ร้านนี้ อร่อยมากค่ะ